สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสาระดีๆ กับข่าวบริการประจำวันอังคารที่ 9 กันยายน 2557 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จัดโครงการคืนรอยยิ้มและความมั่นใจ ด้วยการรักษารากฟันแท้ให้กับผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสฟรี ไม่รวมค่าใช้จ่ายในการบูรณะรากฟัน ภายหลังการรักษารากฟัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 5 โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ถนนโยธี เขตราชเทวี กรุงเทพ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดูรายละเอียดได้ที่ dt.mahidol.ac.th หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0840854977 และ 0837061098 ในวันและเวลาราชการค่ะ มาต่อกันที่ข่าวกระทรวงการคลังโดยคณะกรรมการจัดทำบัญชีรายชื่อ กรรมการรัฐวิสาหกิจ รับสมัครบุคคลเข้ารับการคัดสรรเพื่อทำบัญชีรายชื่อกรรมการรัฐวิสาหกิจเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2557 ผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเอง พร้อมเอกสาร หรือหลักฐานได้ที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2557 ดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ sepo.go.th สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 022895880-7 ต่อ 2113 ถึง 2117 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก รับสมัครพยาบาลวิชาชีพ เพื่อคัดเลือกเข้ารับการอบรม หลักสูตรพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น รุ่นที่ 7 รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2557 โดยสมัครด้วยตนเองได้ที่แผนกเตรียมการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 027547711 ต่อ 93557 หรือดาวน์โหลดรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ rtanc.ac.th ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว วิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานเงินรายได้ ตำแหน่งพนักงานสถานที่จำนวน 1 อัตรา โดยได้รับวุฒิทางการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้สนใจขอรับใบสมัครและสมัครได้ที่วิทยาลัยสหวิทยาการ อาคารอเนกประสงค์ ชั้น 5 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 12 กันยายน 2557 ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ci.tu.ac.th หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026132845 และ 026132855 ในวันและเวลาราชการค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการแล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ